อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาทำปลาทูปะพริกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ อ่าขั้นตอนแรกเอาปลาไปทอดก่อนนะครับ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ กระเทียม พริกแห้งปั่น จากนั้นใส่หอมใหญ่ พริกหยวกแดง ใบมะกรูด แครอท ถั่วฝักยาว ดอกกะหล่ำ น้ำ เครื่องปรุง น้ำตาล ชูรส ซอสต้มยำ ซอสหอย ซอสพริก น้ำปลา ภูเขาทอง ผักชี อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นตักปลาใส่จานก่อนนะครับ ราดซอสที่ทำไว้ ผักชี